น สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้อีนางตานี จะมีเรื่องมาเล่า เอ๊ะ เมื่อคืนนางตานีฝัน ว่า มีเจ้าสัว ที่เคยคิดจะซื้อท่านแม่ทัพ แต่หลังจากวันที่มอบเงิน100 ล้าน วันนั้นแม่ทัพพูดบอกว่า ผมไม่ยินไทยผมไม่ยินดีที่จะถ่ายรูปกับคนไม่รักชาตินะ ผมจะถ่ายรูปกับคนรักชาติเท่านั้น อุ้ยเจ้าสัวก็หน้าหมานไปเลย หลังจากนั้นต่อมา ก็ จากที่เคยให้สื่อของใน อาณัติของเจ้าสัวโหมบอกว่าต่ออายุราชการให้ท่านแม่ทัพต่ออายุราชการให้ท่านแม่ทัพ หลังจากวันที่มอบ100 ล้านไป ไม่มีเลย เสียงที่เชียร์ให้ต่ออายุราชการจากสื่อสลิ่มทั้งหลายเงียบกิ๊บ ก็จะไปให้ได้ยังไงก็ด่ากูขนาดนั้นเจ้าสัวบอกมึงจะไปเชียร์ให้มันอยู่ต่อทำไม มันจับกูแก้ผ้ากลางสี่แยกขนาดนั้น พวกมึงก็ต้องใช้สมองสิว่ามึงจะเชียร์ให้มันอยู่เป็นก้างขวางคอกูทำไม ดังนั้น จึงมีคำสั่งว่าไม่ต้องเชียร์แล้วก็ชูรองแม่ทัพภาคสองในอาณัติของตัวเองออกมา แม่ทัพภาคสองอุ้ยไม่ใช่ เป็นรองแม่ทัพภาคที่สองปัจจุบัน หน่วยข่าวความมั่นคงอุ้ยไม่ใช่ หน่วยข่าวอีนางตานี เขาทราบมาเกือบ2 ปีแล้วถึง connection จากนักข่าวสายทหารคนหนึ่งที่อุ้ยเหม็นอะไรวะ อุ้ย อะไรเน่าวะ อุ้ย เน่าเหม็นเหม็นน่าเน่าอุ้ยไม่ใช่ไม่รู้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  นั่นแหละค่ะ connection เขามี อย่าคิดว่าเขาไม่รู้เขารู้ทุกที่มึงปิดเอาไว้เขารู้หมดแล้ว แล้วรองแม่ทัพภาคที่สองคนนั้น ก็สร้างความผิดหวังให้กับทั้งลูกน้องเพื่อนฝูง ที่ร่ำเรียนจปร.กันมา วันนี้เขาตัดสินใจแล้วที่จะทิ้งเกียรติและศักดิ์ศรี ลงไป ทิ้งเกียรติและศักดิ์ศรีลงไป เขาเลือกจะไปเป็น นายพลสายเจ้าสัว อุ๊ย โอเคนะคะ วันนี้นางตานีมาวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ ก็ ตกพร่องบกพร่องประการใดก็นางตานีน้อมรับไปนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีคลิปเสียงแบบนี้อีกเรื่อยๆ จากสำนักข่าวอีนางตานี สายเขียวนะคะ ขอบพระคุณค่ะ